สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะครูสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เสร็จแล้ว ชั่วโมงต่อไปก็จะเป็นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เนี่ยจะเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ นั่นก็คือภูมิอากาศ หรือเราเรียกว่า weather weather นะคะ ก็คือภูมิอากาศ อย่างวันนี้นะคะ นักเรียนดูตัวอย่างเลยค่ะ แดดจ้า เห็นไหมคะ แดดจ้าอย่างนี้นะคะ เราเรียกว่า sunny sunny ค่ะ ก็คือเป็นภูมิอากาศหรือเป็นบรรยากาศหรือเป็นอากาศที่มีแดดใช่ไหมคะ เป็นอากาศที่มีแดด และอย่างเช่นถัดไปค่ะ windy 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 นักเรียนสังเกตจากใบไม้นะคะ นั่นก็คือมีอาการของลมพัด เห็นไหมคะ ใบไม้ก็จะเคลื่อนไหว ใบไม้ก็จะเคลื่อนไหวนะคะทีนี้นักเรียนมาดูค่ะ ในใบงานแรกนะคะ ในใบงานแรกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เนี่ย ตามตารางที่กำหนดเอาไว้ก็คือจะต้องทำใบงานนี้ ซึ่งตามใบงานนี้ค่ะ เราจะมีนะคะภูมิอากาศมาให้นักเรียน ภูมิอากาศตัวนี้นะคะ นักเรียนก็ให้นักเรียนสังเกตเลยค่ะ สังเกตว่าภูมิอากาศแบบนี้มันเหมาะกับประเทศอะไร หรือมันอยู่ที่ประเทศอะไร อย่างเช่นนะคะคำศัพท์ด้านล่างจะมีบอกค่ะ ก็จะมี foggy foggy นะคะ ก็คือจะมีหมอกมาก จะมีหมอกมาก ต่อไปนะคะ sunny sunny ก็คือจะมีแดดจัดค่ะ จะมีแดด จะมีแสงแดดนะคะ ตัวถัดไปนะคะก็จะเป็น windy windy ก็คือจะมีลม จะมีลมพัดนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ลองจับคู่ดูว่าตามภาพและกับคำศัพท์เนี่ยมันแมทช์กับตัวไหน จับคู่กับตัวไหน ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถเปิดหาคำศัพท์ได้ใน dictionary หรือนักเรียนสามารถเปิดหาได้ในใบความรู้ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจอีกนะคะ นักเรียนสามารถติดต่อครูได้ทาง Messenger ทาง LINE หรือนักเรียนจะโทรศัพท์หาครูโดยตรงก็ได้ค่ะ ถ้ายังไงวันนี้นักเรียนชั้นป .5 ลองทำดูก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้ครูจะกลับมาใหม่อีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน